สวัสดีครับวันนี้น้องเจจะมารีวิว นี่ไอติมหมี่ซั่วนะครับ นี่
ตุ๊กตาล้มลุกครับ
ตุ๊กตาล้มลุก
ซื้อมากี่ตัว บอกเพื่อนๆก่อน
ยี่สิบเลย
ยี่สิบตัวเลย
นี่สองตัวที่แกะแล้ว ด้วย
โอเค
ตัวแรก
เดี๋ยวแม่ตัดให้แล้วน้องเจแกะเอง
เฮ้ย นี่หน้าหน้ายิ้มนี่
ได้เป็นหน้ายิ้ม
หน้ายิ้มนี
โอ่เค
วางไว้ตรงนี้
แล้วไม่ตัดนี้น้องเจดึงเอง
อืม เฮ้ยหน้า หน้าเหมือนคนหอบ
<laughs>
นี่หน้าเหมือนคน เหนื่อยเลย
หน้าเหมือนคนเหนื่อย เอาขยะไว้ในถุง นี่นี่ อ่ะ
แป๊บนึง มันอืม นี่หน้ายิ้มอีกแล้ว
หน้ายิ้ม
อันต่อไป อืม
นี่ซองเป็นอย่างนี้นะครับ
เฮ้ย
น้องเจซื้อมายี่สิบซองเลย
นี่อย่างนี้
นี่
นี่นี่
อันนี้ได้หน้าอะไรครับ อุ้ย อันนี้หน้าหน้ามองบนเหรอ
ใช่
<laughs>
ตาเหลไง
ตาเหล่
นี่ อันนี้ไม่แกะตรงไหน นี่หน้า I love you หน้า
I love you โอ้ยหน้าเป็นรูปหัวใจด้วย
ใช่
อันนี้น่ารัก
หันหน้าเจ๊
ตัวละกี่บาทบอกเพื่อนๆดิ
แล้ว
ตัวละกี่บาท ห้าบาท
ไม่รู้ ถ้าซื้อหนึ่งตัวห้าบาท
อันนี้ได้อะไรครับ
แป๊บนึง
โอเค
เอาซ้ำอ่ะ
อันนี้อะไรครับ หน้าอะไร
หน้าหน้าหัวใจ
หน้าหัวใจ
ไหนนะ นี่ไง
เออ สามสองตัว
ซ้ำอีกแล้ว ตัวไหนนี่ไง ตัวนี้ เห็นไหมนี่ ตัวนี้
<laughs>
อันนี้เอาถุงไป
อ๋อเป็นแก๊งเลย
เนี่ยเอาถุงลงไป
โอเค
เฮ้ยหน้าหอบอีกแล้ว
หน้าหอบ
นี่ไง ตัวนี้อ่ะ
อ๋อ เหมือนกันเลย
อุ้ย เฮ้ย
อันนี้หันหน้าไปสิลูก
มันไม่หัน
เออ ไหนคะได้ไหมครับ เอามา นี่ อืม
หน้ามึนอะ
หน้ามึน หน้างงเหรอ <laughs> ตาลาย
ไม่รู้ เหมือนเดินไปแล้วก็งงทางเลย
ตาลาย โหเป็นแก๊งเลยอะ
เหมือนคนตาบอดสี เมื่อกี้ อ้าว อ๋ออันนี้ไม่เหมือนกัน นี่อันนี้มันมีสองตา นี่ อันนี้มีหนึ่งตา อันนี้สองตา เฮ้ย อ้าว หน้างงทางอีกแล้ว
ไหนครับ อ๋อ ตาลาย ตาลาย
ตาลาย
<laughs>
นี่
อันนี้
งูหน้านี้อีกแล้วหน้าซ้ำ นี่ซ้ำกับตัวนี้ โอ้ อีกแล้ว
อันนี้อะไร I love you
หน้า I love you นี่ไง นี่ไง นี่
หัวใจกี่กี่อันแล้วครับ สามอืม
สาม นี่
สามอันแล้ว
เหลืออีก
สี่ตัว
สี่
เหลืออีกสี่ตัว
อ่ะหน้าขำอีกแล้ว
<laughs>
โอ้วางไว้บนพื้นอย่างเยอะเลยกัน
เป็นแก๊งเลยอะ
อ๋อ หน้าตาเหละอีกแล้ว
<laughs>
วางไว้ตรงนี้
ค่ะ อีกสองตัวครับ
อีกตัวเดียวนี่อันนี้ตัวสุดท้าย
อืม
อ่ะอันนี้อีกแล้ว อีกแล้ว เนี่ยไอตาหนึ่งดวงเนี่ย ตาชี้หนึ่งดวง
อ่าตัวสุดท้ายแล้วครับ
นี่อาสุดท้ายอุ้ย
<laughs> ไม่เป็นไร
หลุดมาแล้ว
ฮะ <laughs> อ้าวเหรอมันแสดงว่าอันเมื่อกี้นี้ที่ร่วง
เนี่ยอย่างนี้นะมือหนึ่งละ
<laughs>
หมดแล้ว
โอเคนี่ หมดแล้วคร
ในถังขั
บ
ยะโอ้โห
ยี่สิบตัว
นี่ ให้วาง
มันจะเล่นเป็นยังไงลูกน้องเจทำให้เพื่อนๆดูสิ
นี่อย่างนี้เลยยี่สิบตัว
กว่าเยจะ นี่ ล้มลุก นี่เต้นกันใหญ่เลย
นี่ดูนะ กระดากิรีกระดากระดาเออ นี่
อืม
อันนี้ลูบิก
ไม่ไอ้นี่แล้วครับ อ่ะ
นี่อันนี้ลูบิก
สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ย
กดติดตามด้วย
บ๊ายบาย
บาย